การที่ รัฐบาลของชาติมหาอำนาจและรวมถึงองค์การสหประชาชาติเขาออกแถลงการณ์ คัดค้านการยุบพรรคก้าวไกล ในทางการเมืองระหว่างประเทศจะบอกว่าไม่มีอะไรกระทบมาถึงไทยเลยก็เห็นจะไม่ใช่
ค่ะ
เราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะคะนักวิชาการด้านความมั่นคงและการต่างประเทศตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับคุณดนัยครับ คุณปวีณาครับ
ครับอาจารย์แถลงการของชาติมหาอำนาจและรวมถึงสหประชาชาติ เรื่องพรรคก้าวไกลนะครับในทางการเมืองระหว่างประเทศมันจะมีผลกระทบอะไรอย่างไรกระเพื่อมอะไรอย่างไรต่อประเทศไทยบ้างไหมครับอาจารย์
ครับครับก็มีมีผลน่าจะ สามประเด็นนะครับ แล้วก็แถลงการก็จริงๆแบ่งออกเป็น สองกลุ่มนะครับที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับผลผลในภาพรวมก็
ครับ ครับ
กระทบกับภาพลักษณ์นะครับ กระทบกับชื่อเสียงของประเทศไทยได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
การชี้แจงก็คงจะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับอันนั้นอันนั้นเป็นประเด็นแรก ภาพลักษณ์และชื่อเสียงว่าประเทศไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่เข้มแข็งนะครับ
ครับ
ที่ตั้งมั่นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่รัฐบาลปัจจุบันอาจจะต้องรับหน้าที่นะครับในการชี้แจงและแก้ไขอย่างต่อเนื่องที่จริงควรจะต้องทำก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับนั่นประเด็นแรกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ประเด็นที่สองก็ทางอ้อมฮะคุณดนัยครับคุณปวีณาครับ ก็คือการลงทุนนะครับ
ค่ะ อืม
การค้าในบางรูปแบบนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐสภาสหรัฐก็ก็ระบุนะครับ ว่าเขาจะประเมินเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมาตรการบางอย่างโดยเฉพาะ อย่างเช่นพรรคเดโมแครตเขาก็อาจจะเน้นเรื่องนี้ถ้าหากว่าเขาได้กลับมาเป็นรัฐบาลใหม่นะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวน่าจะกระทบน้อยนะครับ คุณดนัยครับคุณปวีณาครับ
ครับ
เราเห็นตัวอย่างมาหลายครั้งนะครับ ในช่วงที่มีรัฐประหารก็ดี
ครับ
ในช่วงที่มีความรุนแรงทางการเมืองก็ดี การท่องเที่ยวก็กระทบบ้างระยะสั้นนะครับ
ครับ
หรือว่าบางกรณีก็ไม่กระทบนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นภาพรวมครับ แต่ว่าเรื่องแถลงการก็เป็นอีกเรื่องนะครับ มีมีอยู่สองประเด็นที่น่าสนใจว่ากดดันหรือไม่แทรกแซงหรือไม่ด้วยครับคุณดนัยครับ
ครับ ครับ ครับครับ ผลกระทบน่าจะมีอยู่สักสามประเด็นก็คือความสัมพันธ์ ในเรื่องของภาพลักษณ์ในเรื่องของชื่อเสียง ทีนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญกว่าก็คืออาจจะกลายเป็นประเด็นที่รัฐบาลต่างประเทศบางประเทศเช่นสหรัฐหยิบฉวยไปใช้กีดกันทางการค้าประเทศไทยอย่างนั้นแหละ
ครับครับก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็คงจะต้องระวังอย่างเช่นการจัดลำดับเรื่องการค้ามนุษย์ก็ถูกโยงว่าไปเกี่ยวข้องกับทางการเมือง
ครับ
นะครับ เรื่องของสิทธิพิเศษทางภาษีบางอย่างนะครับ อันนี้ทางสสทางสวหรือว่าทางสมาชิก รัฐสภาสหรัฐบางทีก็หยิบยกเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับ มาเป็นอุปสรรคในการพูดคุยนะครับอันนี้พูดถึงในทางการเมืองนะครับ
ครับ
ส่วนการเจรจาทางการค้าจริงๆ ส่วนใหญ่น้ำหนักก็อาจจะไม่มากนัก แต่ในภาพรวมใช่ครับคุณดนัยครับ ก็กระทบความสัมพันธ์เราได้เห็น
ครับ
เรื่องนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับว่าการพบกันก็อาจจะ
ครับ
น้อยลงในบางช่วงนะครับในบางกรณีก็
ครับ
ถูกแขวนไว้นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ในการเยี่ยมเยือนนะครับเรื่องเหล่านี้ก็คงต้องดูปฏิกิริยาจริงๆอีกครั้งนะครับในแต่ละประเทศครับ
ครับ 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 แต่ แต่อ่านถ้อยคำ อ่านถ้อยคำในแถลงการณ์ของแต่ละประเทศ มันก็หวาดเสียว มันก็แรงนะ
อืม
มันสะท้อนว่าเขาอาจจะลดระดับความสัมพันธ์ ลดการคบหากับเราลงไปอะไรประมาณนั้น เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าแถลงการณ์แบ่งสาระได้เป็นสองกลุ่มแบ่งอย่างไรครับ เป็นอย่างไรครับ
ครับแถลงการโดยทั่วไปของประเทศ ที่คุณดนัยได้ระบุถึงนะครับถ้าดูเนื้อหาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการแสดงความเป็นกังวลนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ แล้วก็ต้องการให้กระบวนการมีส่วนร่วมกระบวนการประชาธิปไตยของประเทศไทยเข้มแข็งนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะกระตุ้นใช้คำว่า
ครับ
อืม
กระตุ้นนะครับอย่างเช่นสหรัฐขอกระตุ้นให้ไทยเนี่ยสนับสนุนการมีส่วนร่วมให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเป็นพันธมิตรของไทยนะครับเหมือนกับสหภาพยุโรปก็ยืนยันถึงข้อตกลงความเป็นหุ้นส่วนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ครับ ครับ
คศสองพันยี่สิบสองนะครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
แสดงความเป็นกังวลทั่วไปนะครับโดยหลักการประชาธิปไตยนะครับอัน
ค่ะ
ครับ
นั้นก็ปัญหาก็คงจะมีไม่มากเท่าไหร่นะครับในทางปฏิบัติแต่ในส่วนที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็มีการเรียกร้องนะครับของอย่างเช่นผู้แทน
อืม
นะครับของสหประชาชาติในการทำรายงานพิเศษกลุ่มสมาชิกรัฐสภาอาเซียนหรือแม้แต่กระทั่งวุฒิสมาชิกนะครับเบนคาร์ดินที่เป็น วุฒิสมาชิกเป็นประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศนะครับของสหรัฐก็ออกมาค่อนข้างกดดันนะครับแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลไทยทบทวนบทบาทให้องค์กรอิสระอย่างเช่น
ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือว่า วุฒิสมาชิก ในอดีตนะครับซึ่งเป็นต้นเรื่องที่ทางสหรัฐเห็นว่าเป็นปัญหาในเรื่องประชาธิปไตยนะครับ
ครับ
เรื่องเหล่านี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ถือว่า อาจจะเข้าข่ายที่เรียกว่า มีแรงกดดันหรือว่าแทรกแซงนะครับในกรณีเหล่านี้นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ก็คงจะแตกต่างจากกลุ่มแรกที่แสดงความเป็นกังวลทั่วไปครับ
ครับ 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 ทีนี้ ทีนี้ที่บอกว่ากังวลอย่างเข้มข้นอย่างเช่นแถลงการณ์ของสหประชาชาติ แล้วมันจะเอฟเฟกต์กับประเทศไทยขนาดไหนครับ
ครับเอ่อ เขาก็ระบุไว้นะครับอย่างในกรณีของวุฒิสมาชิกสหรัฐที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการเขาบอกว่าเขาจะพยายามที่จะประเมินพยายามที่จะดูว่า ในรัฐสภาสหรัฐจะทำอะไรได้บ้างในกรณีแบบนี้นะครับแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลไทยโดยตรงนะครับในหลายกรณีในกลุ่มที่สองนี่ก็เรียกร้องโดยตรงให้รัฐบาลไทยดำเนินการมากขึ้นกว่านี้นะครับใน
ครับ ครับ
อืม
การที่จะนำเอาให้การเมืองกลับมานะครับเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะระบุว่าในสมาชิกที่ถูกห้าม ไม่ให้ เป็นตำแหน่งทางการเมืองนะครับก็เขาระบุชัดเจนว่าจะต้องหาทางแก้ไขปัญหาให้กับ
ครับ ครับ
ท่านเหล่านี้ด้วยนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เขาคงหยิบยกขึ้นมาในแต่ละครั้งเมื่อมีการพบปะมีการเยี่ยมเยือนหรือว่ามีกฎหมาย
ครับ
มีเรื่องของการค้าหรือการลงทุนที่เข้าไปสู่รัฐสภาหรือเข้าไปสู่กลไกทางการเมืองของเขาครับ
ครับ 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 ถ้าใช้แบบจิ๊กโก๋นะ ถ้าใช้คำแบบจิ๊กโก๋นะอาจารย์ โดยรวมๆ มันก็ทำให้ประเทศไทยดูหล่อน้อยลงในเวทีโลก แต่จะถึงขั้นถูกกีดกันทางการค้า ถูกกีดกันการลงทุนอะไรอย่างไรหรือไม่ จะนำมาซึ่งความยุ่งยากทางการเมืองในบางมิติหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกช็อตหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับแล้วก็ไม่ไม่ง่ายครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นผลประโยชน์ของเขานะครับคุณดนัยครับ
ครับ
ที่จะค้าขายกับเรานะครับแล้วก็แต่ว่าก็แน่นอนก็เป็นผลประโยชน์ของเขาที่ทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเพราะฉะนั้นการกดดันหรือว่าการเข้ามาผลักดันให้เราเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นของกลุ่มประเทศเหล่านี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องหาทางร่วมมือกับเขานะครับเราจะเห็นได้ว่าสถานทูตหรือว่าทูตานุทูตในเมืองไทยก็เคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลานะครับมีการแลกเปลี่ยนมีการพบกันถือว่าเป็นกิจวัตรประจำนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ในบางกรณีเราอาจจะเห็นว่าเขาอาจจะต้องไปรับข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นว่าผลกระทบจริงๆมีขนาดไหนนะครับสมาชิกของพรรคที่ถูกยุบไปจริงๆก็อาจจะสามารถกลับมาทำงานได้ในรูปแบบของพรรคการเมืองใหม่อย่างที่เราเห็นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องเหล่านี้จริงๆก็ยังไม่ได้อยู่ในการแถลงการของหลาย
ครับ
กลุ่มหลายประเทศนะครับว่าเขายังสามารถทำงานได้นะครับถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแถลงการส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าคล้ายๆกับว่าจบชีวิตหรือว่าจบอาชีพไปเลยนะครับอันนี้อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ครับใน
ครับ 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 ครับ
เวทีระหว่างประเทศครับ
ครับ ครับ อาจารย์การออกแถลงการณ์เมื่อวานของกระทรวงการต่างประเทศไทย เอ่อ แค่นั้นพอไหม แล้วก็สาระในแถลงการณ์ที่ออกเมื่อวานมัน มัน มันเคลียร์ตรงประเด็นไหม มันพอหรือยังอาจารย์
ครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นการชี้แจงอย่างเป็นทางการนะครับคุณดนัยครับ
ค่ะ
อืมอืม
ที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นไฟบังคับครับ
อืม
อืม
หมายความว่าก็ต้องทำนะครับแล้วก็
อืม
มีการส่งจดหมายชี้แจงไปแล้วอย่างที่เราทราบนะครับแต่ว่าอย่างไม่เป็นทางการคงจะต้องทำอีกหลายอย่างนะครับการพบกันของ
ครับ
อืม
กระทรวงต่างประเทศกับเจ้าหน้าที่ทางการทูตนะครับของกลุ่มคนที่ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ในบางกรณีเราเห็นในอดีตนะครับก็มีการดำเนินมาตรการบางอย่างอย่างเช่นการชะลอการพบหรือว่าการลดระดับความอำนวยความสะดวกหลายอย่างก็เคยเห็นมาแล้วในหลายรัฐบาลครับคุณดนัยครับก็คงจะต้องเฝ้าดูนะครับว่าผลกระทบมันจะมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าในภาพรวมก็ไม่ควรจะนะครับทำอะไรให้กระทบกับความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ครับคุณดนัยคุณปวีณาครับ
ครับ ครับ เอ๊ะ แต่ว่า แต่ว่าใน ใน ในเนื้อหาในแถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศไทยเมื่อวานเนี่ย มันค่อนข้างห้วนๆ ค่อนข้างจะไม่เคลียร์สักเท่าไหร่นะอาจารย์
ครับครับจริงๆในจดหมายชี้แจงจะชัดเจนกว่านี้นะครับพูดถึงบทบาทความเป็นอิสระนะครับของ ขององค์กรอิสระของเราของศาลนะครับแล้วก็พูดถึงค่านิยมประชาธิปไตยนะครับพูดถึงบทบาทของรัฐบาลนะครับแต่ว่าในการชี้แจงอาจจะไม่ได้ครบถ้วนตาม
ค่ะ
โอเค
ที่อยู่ในหนังสือนะครับแต่ว่าความเข้มข้นคุณดนัยครับคุณปวีณา
ครับครับ ครับ ครับ
คราวนี้ก็ต้องถือว่ากระทรวงต่างประเทศก็รวดเร็วแล้วก็เข้มข้นขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แสดงให้เห็นบรรยากาศที่อาจจะไม่ค่อยดีนัก
อืม
ระหว่างกระทรวงต่างประเทศกับกลุ่มประเทศเหล่านี้ครับ
ครับครับหมายความว่าจดหมายตัวจริงๆตัวเต็มๆที่ทำถึงรัฐบาลแต่ละประเทศนั้นมีเนื้อหาสาระที่ยาวกว่านี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับแล้วก็มีถ้อยคำที่อาจจะดูเป็นการโต้ตอบกันพอสมควรนะครับอันนั้นก็
โต้ตอบนะฮะ
ก็ชัดเจนมากกว่าในอดีตนะครับ
อืม
แล้วก็คงจะต้องดูปฏิกิริยาในความสัมพันธ์นะครับว่าจะมี
อืม
ประเด็นอะไรขึ้นมานะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็คงจะต้องใช้เวลาอีกสักพักถึงจะคลี่คลายได้ครับ
ครับครับ ครับจากประสบการณ์ของอาจารย์เท่าที่อ่านเนื้อหาสาระในจดหมายที่ทำไปโดยตรงนะครับมันตามสมควร
ค่ะ
หมายถึงสมควรแก่เหตุหรือมัน overreact เท่าที่อ่านเนื้อหาสาระของจดหมายเต็มๆ
ครับก็ก็ถือว่าเป็นไปตาม ปฏิกิริยานะครับ ของ ประเทศเหล่านั้นนะครับที่แสดงความเป็นกังวลก็ก็ถือว่าได้น้ำหนักนะครับ ค่อนข้างที่จะพอๆกันนะครับคือแรงมาก็แรงไปนะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นร้อนแรงถึงขนาดที่เรียกว่า ต้องเผชิญหน้ากันนะครับแต่ว่าก็ถือว่า ความรวดเร็วแล้วก็ประเด็นที่ชี้แจงก็นะครับก็ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นภาษาทางการทูตที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าประเทศไทยก็เป็นแบบนี้ครับอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดนะครับเรา
ครับ
ค่ะ
เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เราก็เป็นประเทศที่เป็น ประชาธิปไตย ในรูปแบบของเรานะครับแล้วก็ผ่านการเลือกตั้งที่ได้รับการยอมรับจากประเทศเหล่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่
ครับ
ค่อนข้างที่จะหวงแหนการ เป็น อิสระนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับก็สะท้อนความเป็นตัวตนออกไปอย่างที่เราเห็นครับ
ครับ ครับ ครับครับสุดท้าย
ค่ะอาจารย์คะ มันยังมีอย่างตอนนี้เนี่ย
ครับ
มันก็เป็นช็อตของการยุบพรรคก้าวไกลถูกไหมคะสำหรับแถลงการณ์ที่ออกมา แต่ช็อตหลังจากนี้ไปก็คือเรื่องของการเอาผิดจริยธรรมร้ายแรง สี่สิบสี่ สส ที่เข้าไปลงชื่อยื่นร่างแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าผลไม่เป็นคุณตามมาแบบนี้ลักษณะของแถลงการณ์มันจะมีความเข้มข้นมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าคะในอนาคตนะคะ
ครับในกลุ่มแรกก็น่าสนใจคุณปวีณาครับที่จะจับตาดูว่าแถลงการจะขยับน้ำหนักขึ้นไปอีกหรือไม่นะครับแต่ในกลุ่มที่สองเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
พุ่งเป้าไปยังกลไกกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะครับที่เรา มีอยู่นะครับในกลุ่มที่สองคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับอาจจะ เข้มข้นมากกว่านี้บ้างนะครับแต่กลุ่มแรกก็ก็คงต้องดูน้ำหนักถ้าเกิดเข้มข้นขึ้นก็จะกระทบกับความสัมพันธ์ ก็ค่อนข้างมากได้เหมือนกันครับคุณปวีณาครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
สุดท้ายเลยครับอาจารย์
ค่ะ
เอ่อเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญของเราเขียนคำวินิจฉัยกลางโดยมีถ้อยคำเป็นการตอบโต้พูดง่ายๆก็ก็ด่าทูตต่างชาติไปในตัว เรื่องนั้น อาจารย์มีความเห็นอย่างไรครับ
ครับก็เป็นปฏิกิริยานะครับแล้วก็อันนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
อืม
ว่าจะกระทบ กันและกันแบบนี้ ไปเรื่อยๆหรือไม่นะครับคุณดนัยครับแต่ว่าก็เป็นปฏิกิริยาซึ่งมาจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มทูตานุทูตซึ่งมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในบางกรณีในบางจังหวะก็ค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการ
ครับ
ชี้แจง นะครับเป็นการดำเนินการในเชิงป้องกันส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับของศาลรัฐธรรมนูญถ้าจะพูดอย่างนั้นนะครับก็
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ทางกระทรวงต่างประเทศฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติน่าจะต้องรับภาระไปดำเนินการเพิ่มเติมนะครับในแง่ของการทำความเข้าใจแล้วก็ในแง่ของการดำเนินกลไกทางความสัมพันธ์เพื่อลดปัญหาเหล่านี้จริงๆข้อเท็จจริงทั้งหมดเหล่านี้คุณดนัยคุณปวีณาก็คงทราบว่าทูตานุทูตในเมืองไทยทราบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทราบดีพอๆกับคนไทยเพราะฉะนั้น การที่จะให้ทางประเทศต่างๆแถลงการออกมาให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดนะครับก็น่าจะดีกว่านี้นะครับเราสังเกตเห็นชัดเจนว่ามันมีช่องว่างนะครับของการแถลงการจากต่างประเทศจริงๆ
ครับ ครับ
ของกลุ่มที่ค่อนข้างเข้มข้นจริงๆกับกลุ่มที่อยู่ในเมืองไทย
ครับ ครับ
ซึ่งจะแตกต่างกันช่องว่างตรงนั้นถ้าหาทางแก้ไขได้ปัญหาก็จะน่าจะน้อยลงแล้วก็
ครับ ครับ
องค์กรอิสระต่างๆก็อาจจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มประเทศเหล่านี้โดยตรงแบบที่เราเห็นครับ
ครับ ครับ มีคนวิจารณ์ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ดีรัฐบาลไทยก็ดีควรใช้วิธีการทำความเข้าใจกับต่างชาติมากกว่าวิธีการตอบโต้อาจารย์เห็นด้วยไหมฮะ
ครับครับก็จริงๆการตอบโต้นี่ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะมาหลังจากนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นสักพักหนึ่งแล้วนะครับการทำ
ครับ
ค่ะ
เข้าใจการดำเนินการเชิงรุกต่างๆควรจะทำต่อเนื่องถ้าทำก่อนที่จะมีการตัดสินนะครับแต่เรื่องเหล่านี้ก็ก็ก็ทราบกันดีว่าส่วนใหญ่ก็จะตั้งรับมากกว่าดำเนินการทางการทูตเชิงรุกนะครับแต่ว่าการดำเนินการ เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจก่อนหน้าที่จะมีการตัดสินคดีใหญ่ๆนะครับก็น่าจะต้องทำมากขึ้นก็เป็นบทเรียนครับคุณดนัยครับเพราะว่า
ครับ
ก็คงจะมีอีกหลายกรณีหลายคดีนะครับที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเชิญมาคุยหรือว่า
อืม ค่ะ
เดินทางไปพบกับ กลุ่มประเทศเหล่านี้แล้วก็ให้ข้อเท็จจริงแล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็จริงๆอาจจะต้องเจรจาตกลงรอมชอมกันก่อนนะครับที่จะเกิดปัญหาแบบนี้ครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานวัฒนายากรนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
นักวิชาการด้านความมั่นคงและการต่างประเทศค่ะ
โอเคเอาละครับ
อืม
จะบอกว่า
ว่า
ไม่มีอะไรเลยก็ไม่ได้ เราจะบอกว่า เรื่องของผมคุณอย่ายุ่ง
ค่ะ
เสียทีเดียวมันก็ไม่ได้
อืม
โลกมันถึงกันหมด
อย่างที่แน่ๆที่อาจารย์วิเคราะห์เมื่อครู่ก็มีภาพลักษณ์
โลก ตราบใดตราบใดที่เราอยู่โดยลำพังไม่ได้ดังนั้นดังนั้น
ค่ะ
ก็ต้องฟังเขานิดนึงแต่สุดท้ายย้อนกลับมาก็คือมันก็เป็นเรื่องในบ้านของเรา
อืม
ก็เข้าใจ
ค่ะ
จะสร้างสมดุลอย่างไรล่ะ ถูกไหม
ค่ะ